<G> ไปเยมซื้อไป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 ถึดขัดขาแล้วดันนีวเข้าเลยดี่ไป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 เบิ่งแล้วขุดขาก่อนขุดขาไปปลูกสวนนอกก่อนสวน มาแต่ไม er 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 ่แต่อยากเฮ็ดน่ะอยากซับหญ้ากับพ่อพูดนึงพูดได้เงานะที่เอามาพูดเงาไหมที่ใช่เงานี้เลยวะชุ่มเงานียก็เอาวิชุ่มเป็นได้นี่ก็ได้พูดเงาเบิดลบเงาไงกอน็งอแล้ว tiền chốc cô mà thương nè mà mới tiền chốc nè nè nắm hành chiêm chốc, chiêm đi chị hát lại ơi กันง่ายทุกข้านาะพี่น้องง่ายได้โอ้มันเลึกได้เอาทั้งซุ้มมันออกมาเลยแล้วกับน่ะเออแล้วก็ไปหา้ายังกับปลูกได้เนาะมาหาปลูกใช่เป็นเงาเป็นเงาที่กับปลูกได้ปลูกได้เบิร์ดแกอ่อนแบะ เสียบนยังบาดเลยชวนให้น่อยคุดเรียบร้อย,น,อยนี่นียามันแหละชวนให้น่อยเอาลายได้พวกเฮ้ยคานี่เอาลายนั่นเอาไปปลูกนั่นาลาย ผ้าเครื่องซื่อผ้าทั้งนี้แล้วอืมอือ้าเอาวแล้วแล้วจุ่มนั้นจุ่มมัอนอ่อนนะนี่ซับผ้าตั้นี้แล้วนี่บ่ซับผ้ารัดไปจนนั่นแล้วนี่บ่เออรัดไปพุ่นแล้วมันเด้มัน,มนยายมาพี่ได้ปีได้หาา้าหางมยายใหญ่เ่กรแหงดีแล้วได้นองงามๆไปปลูกเนี่ยขนแพงไว้มันขึ้นได้ไนี่นเอาจะโดนได้

มันกูมาบดดอนไหมอมแบบซับซ่านะเออเออเออต้องมืงนะฟ้าอะต้อยพี่หัวค่าเผยสีได้านี่ออก้างออกทีเดียว

เนาะเสียมเจ้านะ่ะสิไปก้อนอืมอ่ะสีดายสีดายมันมุนนี่แหละเนาะสื่อเขาเด้ติเขาใส่ลาบใส่ก้อยน่ะอ่ะตันนี้เอาออกอีกจุ่มซามล้ำดีล้ำเนาะอออีก